กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภูมิใจเสนอ
ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในวิทยาการคำนวณ by ครูมั่มนะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้และไปสมัครการใช้ Gmail นะครับ ซึ่ง Gmail หรืออีเมลเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตพวกเราแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการศึกษาและก็ด้านการใช้งานในปัจจุบัน ซึ่งการที่นักเรียนมี Gmail เนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ใน Google ได้หลากหลายและหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าก็จะเป็นการบริการทางด้านการส่งจดหมาย การบริการเก็บข้อมูล หรือการบริการทางด้าน YouTube นะครับ ซึ่งประโยชน์ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของพวกเรานะครับ ดังนั้นนะครับ อีเมลจึงเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ทันสมัยรูปแบบหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ ทำให้การติดต่อสื่อสารทั่วโลกเป็นไปอย่างรวดเร็วทันทีนะครับ ระยะทางก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับอีเมลในทั่วทุกแห่งของโลกนะครับ ที่มีเครือข่ายคอมพิวเตอร์เชื่อมถึงกันได้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปในสถานที่เหล่านั้นได้ทุกที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยติดต่อกันได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ผู้รับสามารถที่จะรับข่าวสารจากอีเมลได้แทบจะทันทีที่ผู้ส่งส่งจดหมายหรือส่งข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถส่งจดหมายถึงผู้รับที่ต้องการได้ทุกเวลานะครับ แม้ว่าผู้รับจะไม่ได้อยู่ที่หน้าจอคอมก็ตามนะครับ อาจจะอยู่ในหน้าของสมาร์ทโฟน ก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาดูได้ในรูปแบบของจดหมายนะครับ จดหมายก็จะถูกจัดเก็บไว้ในตู้จดหมายของคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับ คอมพิวเตอร์ส่วนตัวก็คือพวกแท็บเล็ต พวกสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือนะครับ จนกว่าเจ้าของจดหมายที่มีรหัสผ่าน จะเปิดตู้จดหมายนั้นขึ้นมาดูเองนะครับ แล้วก็สามารถส่งจดหมายถึงผู้รับได้หลายๆคนในเวลาเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาส่งให้ทีละคนเหมือนสมัยก่อนนะครับ กรณีนี้นะครับจะใช้กับจดหมายที่เป็นข้อความเดียวกัน เช่น หนังสือจดหมายแจ้งข่าวสารต่างๆนะครับ การนัดหมายสมาชิกในกลุ่มนะครับ เป็นต้นนะครับ อีกทั้งช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางไปส่งจดหมายถึงตู้ไปรษณีย์หรือที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งเนื่องจากไม่ต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำหนัก แล้วก็ระยะเวลาในการส่งจดหมาย เหมือนการส่งไปรษณีย์ธรรมดาเหมือนสมัยก่อนนะครับ ผู้รับจดหมายสามารถเรียกอ่านจดหมายได้ทุกเวลาตามที่สะดวกตามที่คุณครูบอกไว้เบื้องต้นนะครับ ซึ่งจะทราบว่าจดหมายเนี่ยนะครับอยู่ในตู้จดหมายของผู้รับมีคนส่งจดหมายกี่ฉบับนะครับ จดหมายไหนที่อ่านแล้วจดหมายไหนที่ยังไม่อ่านนะครับ หรือจดหมายฉบับใดนะครับที่อ่านแล้วหากต้องการลบทิ้งเนี่ยก็สามารถที่จะลบทิ้งได้ แล้วก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้ในความทรงจำได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นการพิมพ์ออกมาในรูปแบบของกระดาษก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีเมลนะครับสามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลนะครับแฟ้มข้อมูลออกมาได้โดยที่จะเป็นการแนบไปกับจดหมายถึงผู้รับทำให้การแลกเปลี่ยนข่าวสารเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว สะดวกทันเวลาทันเหตุการณ์นะครับ จากความสำคัญของอีเมลเนี่ยสามารถที่จะอำนวยประโยชน์นะครับให้กับผู้ใช้อย่างคุ้มค่าทำให้ปัจจุบันนะครับอีเมลแทบจะไปเป็นแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับของทุกๆคนไปแล้วนะครับ เพราะว่าสมาชิกในชุมชนออนไลน์ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ มาพูดถึงข้อดีของการใช้อีเมลกันบ้างนะครับ การใช้อีเมลมันก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อน ข้อดีของมันก็คือความเร็วของการส่งอีเมลเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ การเก็บรักษาความลับของอีเมลเนี่ยที่ส่งถึงผู้รับปลายทางก็จะถูกเก็บลงใน Email Box นะครับ Email Box นะครับของผู้รับแต่ละคน ซึ่งผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดอ่านได้นะครับ นอกจากผู้รับเป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะสามารถเปิดอ่านได้นะครับ ความแน่นอนของอีเมลที่ส่งไปหากไม่ถึงผู้รับปลายทาง ก็จะถูกส่งกลับมาถึงผู้ส่งโดยอัตโนมัตินะครับทำให้ผู้ส่งเนี่ยทราบว่าอีเมลนั้นเดินทางไม่ถึงผู้รับนะครับ คุณภาพของข้อมูลผู้รับสามารถที่จะอ่านข้อความของอีเมลได้จากจอภาพคอมพิวเตอร์ หรือจะพิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ส่งผ่านอีเมลเนี่ยสามารถส่งได้ทั้งข้อความทั้งรูปภาพเสียงแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหวก็อยู่ในรูปแบบของวิดีโอ หรือสามารถส่งลิงก์วิดีโอส่งลิงก์ YouTube ไปให้กับผู้รับได้นะครับ เป็นการแนบการสนทนาแบบเรียลไทม์นะครับ ผ่านทางโทรทางโทรศัพท์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการพิมพ์ข้อความบนจอภาพนะครับ แลกเปลี่ยนกับผู้ใช้อีกคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ในรูปแบบของอ่าเป็นรูปแบบของ inbox ข้อความนะครับ ก็สามารถพิมพ์แชทพูดคุยสนทนาออนไลน์กันได้ นี่คือข้อดีของการใช้อีเมลหรือ Gmail นะครับ แล้วมาดูข้อเสียนะครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ ย่อมมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเป็นเป็นในตัวของมัน นะครับ เรามาดูข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งก็คือบางครั้งในการส่งอีเมลเนี่ยข้อความอาจจะตีกลับถึงผู้ส่งเนื่องจาก อีเมลถูกส่งกลับไปยัง address ที่ไม่มีตัวตน หมายถึงว่า ส่งไปกับส่งไปหาอีเมลที่ไม่มีคนใช้ เมื่ออีเมลนั้นไม่มีคนใช้ไม่มีคนเปิดอ่าน อีเมลที่เราส่งไปเนี่ยมันก็จะตีกลับมาหาเรานะครับ ข้อที่สองนะครับไม่สามารถเข้าถึงบุคคลได้ทุกคน นะครับ เพราะอาจจะมีไวรัสมาพร้อมกับเอกสารที่ส่งมา ถ้าข้อมูลใน inbox เต็มก็ไม่สามารถรับข้อมูลอื่นได้ ฉะนั้นอีเมลนะครับในอีเมลก็จะมีข้อจำกัดนะครับว่าในหนึ่งอีเมลเนี่ยสามารถรับได้เท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็สามารถรับได้ สิบห้าถึงสามสิบ ถ้าเกินจากนั้นก็ต้องซื้อเรียกว่าซื้อลายเส้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูในเรื่องของการสมัครอีเมลกันนะครับ ครับก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการสมัคร Gmail ไปพร้อมกันนะครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับว่าการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับ ก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Mail นะครับ เรียกสั้นๆว่าอีเมลนะครับ เป็นบริการประเภทหนึ่งบนอินเทอร์เน็ต การใช้งานที่มีผู้ให้บริการฟรีนะครับ ผู้ให้บริการฟรีมีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Gmail Hotmail Windows Live นะครับ Gmail นี้อยู่ในบริการของ Google นะครับ Google นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Google และ Gmail เนี่ยมีผู้ใช้บริการมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีเมลของหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะอีกด้วย การส่งอีเมลเราจะต้องมีที่อยู่ของตัวเองนะครับ ในที่นี้จะต้องทราบที่อยู่ของผู้รับข้อมูลด้วย เรียกว่า email address นะครับ ที่อยู่อีเมลนะครับ ไม่ใช่ที่อยู่บ้านนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ email address นะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ต email address นี้นะครับ จะประกอบด้วย user นะครับ หรือชื่อประจำตัวของผู้ใช้งานนะครับ และ ไอ เอส พี หรือผู้ให้บริการอีเมลนะครับ จะต้องมี user user ก็คือ email address นะครับ มีทั้ง username แล้วก็มี password นะครับ ฉะนั้นความหมายของชื่อผู้ใช้ก็คือยกตัวอย่างเช่น m underscore joy ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ และผู้ให้บริการก็คืออะไรครับ ในที่นี้คือ Gmail นะครับ ซึ่งเป็นการให้บริการฟรีบน Google นั่นเองนะครับ แยกให้ออกนะครับ ระหว่างชื่อผู้ใช้กับชื่อผู้ให้บริการ ฉะนั้นใน email address จะประกอบด้วย สอง อย่างด้วยกันก็คือ ชื่อผู้ใช้และชื่อผู้ให้บริการนั่นเองนะครับ นักเรียนครับในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตในช่องทางใดบ้าง อย่างแรกที่ควรนึกถึงเลยละครับ ในช่องทาง ไลน์ ใช่ไหมครับ ซึ่งปัจจุบันนักเรียนก็ใช้อยู่ติดต่อสื่อสารผ่านกับคุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชานะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้อง ก็อาจจะมีการโทรคุยวิดีโอคอลหรือการส่งข้อความผ่าน ไลน์ นะครับ แล้วก็มี Messenger ของ Facebook ที่ใช้ในปัจจุบันใช่ไหมครับ นักเรียนครับ ต่อไปเราจะเข้าสู่การสมัคร Gmail กัน นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ทฤษฎีในเรื่องของการสมัคร Gmail กันก่อนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดไว้นะครับ เราจะมาจดชื่ออีเมล address ของเรา แล้วก็รหัสผ่านของเรา พร้อมกับการสมัครไปพร้อมๆกับคุณครูเลยครับ ก่อนที่เราจะไปสมัครในการบริการของ Gmail นะครับ เรามาดูตัวอย่างของการสมัครในการใช้บริการของ Gmail กันก่อนนะครับ ระหว่างที่นักเรียนไปเตรียมดินสอปากกายางลบ เพื่อจะมาจด User แล้วก็รหัสผ่านในการสมัครใช้ Gmail นะครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ จะต้องสมัครกับผู้ให้บริการเสียก่อน ผู้ให้บริการคืออะไรครับ คือใครครับ ผู้ให้บริการสอนไปเมื่อกี้นี้แล้วคือ คือ Gmail หรือ Google นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งาน เช่น ถ้าใช้บริการผ่าน Gmail ก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้ดังภาพนะครับ ดังภาพแรกทางด้านซ้ายมือนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือคลิกเมาส์เลือกที่ Google นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าที่ Gmail ใช่ไหมครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะแสดงการสร้างบัญชีนะครับ ในการลงชื่อในการกรอกข้อมูลเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนักเรียนคงจะได้เข้าหน้านี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าจะต้องการใช้ชื่อผู้ใช้ของเราชื่อว่าแจมจอย เจมจอย ขอโทษนะครับ เจมจอย J A M J O Y ศูนย์ศูนย์เจ็ด ระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ และรหัสผ่านนี้จะต้องใช้ทุกครั้งสำหรับการเข้าสู่ระบบ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเราคือผู้ใช้ตัวจริงนะครับ ดังนั้นแล้วเวลานักเรียนสมัคร Gmail สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ User และรหัสผ่านนะครับ และก็สำคัญที่สุดของที่สุดก็คือรหัสผ่าน นักเรียนต้องจำให้ได้ ถ้านักเรียนจำไม่ได้คลิปวิดีโอหน้าคุณครูจะมาสอนในเรื่องของหากนักเรียนลืมรหัส Gmail จะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาสมัครใช้ Gmail กันก่อน วันนี้นักเรียนทุกคนนะครับ จะได้ Gmail คนละหนึ่ง User นะครับ และคนละหนึ่ง Password นะครับ ให้นักเรียนเก็บไว้ใช้เลยนะครับ นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสของนักเรียนได้ตลอดเวลานะครับ สามารถเปลี่ยนรหัสได้ตลอดเวลา แต่เมื่อเปลี่ยนรหัสแล้ว นักเรียนจะต้องจำรหัสนี้ให้ได้ นะครับ หากจำไม่ได้ก็มีวิธีการดังที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าคุณครูจะมาสอนวิธีการกู้คืนรหัสของพวกเรากลับมา แต่การกู้คืนนั้นจะต้องเป็นการรีเปลี่ยนรหัสใหม่ เราจะไม่สามารถใช้รหัสเดิมได้ แต่สามารถใช้ user เดิมได้ user ก็คือชื่ออีเมลและ address นะครับ ตัวอย่างเช่น jamjoy ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ at gmail dot com อันนี้คือใช้ได้นะครับ ก็คือ user ส่วน password ใช้ไม่ได้แล้วจะต้องเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ด้านล่างครับ การสมัครใช้งานอีเมลผู้ให้บริการแต่ละแห่งอาจจะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่มักจะเหมือนกันก็คือต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ป้อนชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่าน ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญและก็สามารถยืนยันตัวเองได้นะครับ พร้อมที่จะไปสมัคร Gmail กันหรือยังครับ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสมัคร Gmail โดยไม่มีการยืนยันผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะสมัครไปพร้อมๆกันด้วยความสะดวกและรวดเร็ว ไปกันเลยครับ พร้อมกันหรือยังครับ นักเรียนไปเตรียมสมุดดินสอปากกายางลบไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะทำการสมัคร Gmail ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอให้นักเรียนจด user name แล้วก็ password name ไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่นักเรียนจด user และ password แล้วนะครับ คุณครูจะมีลิงก์หนึ่งลิงก์นะครับ ส่งเข้าไปในกลุ่มให้นักเรียนได้กรอก user และ password นะครับ ดังที่ส่งลิงก์ไปจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ นักเรียนก็กรอกชื่อนามสกุลของนักเรียนนะครับ กรอกเลขที่ของนักเรียนนะครับ โดยระบุเพียงตัวเลขเท่านั้น แล้วก็ติ๊กในห้องเรียนของตัวเองระดับชั้นและห้องเรียนของตัวเองนะครับ จากนั้นให้นักเรียนกรอก user นะครับ ตัวอย่างเช่น teachermom at gmail dot com อันนี้คือ user ของคุณครู นักเรียนก็พิมพ์ user ของนักเรียนลงไปต่อด้วย at gmail dot com ทุกครั้งอย่าลืมนะครับ แล้วก็รหัสนะครับ เมื่อกี้มี user แล้ว แล้วก็มี password นะครับ กรอก password แปด หลักนะครับ ที่คุณครูพานักเรียนไปสมัครเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าไม่ใช่เมื่อสักครู่ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปสมัครนะครับ ก็กรอกนะครับ Gmail แปด หลักของนักเรียนไว้นะครับ นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับสำหรับรหัสเข้าหากมีความสำคัญกับพวกเรานะครับ แต่นักเรียนเก็บไว้กับครูเนี่ย คุณครูจะเก็บไว้เป็นความลับอยู่แล้วนะครับ แต่นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสได้ตลอดเวลานะครับ หากนักเรียนคนไหนลืมนะครับ ลืมนะนักเรียนก็คุณครูก็จะมี user แล้วก็ password ของนักเรียนอยู่แล้ว ก็สามารถส่งกลับมาให้นักเรียนได้กันลืมนะครับ แล้วก็นักเรียนก็กดส่งเป็นอันเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ สมัครแล้วอย่าลืมเข้าไปพิมพ์ User และ Password ในลิงก์ที่คุณครูให้นะครับ ด้านล่างหลังจากที่นักเรียนใส่ไปแล้วเนี่ยหากยังไม่เข้าใจคุณครูจะส่งลิงก์วิดีโอเนี่ยอยู่ด้านล่างให้นักเรียนได้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะขั้นต่อไปเราจะไปทำการสมัคร Gmail กันนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนต้องดูที่โทรศัพท์ของนักเรียนก่อนว่าในโทรศัพท์ของนักเรียนเนี่ยมี Google Chrome หรือไม่ นะครับหรือถ้านักเรียนใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนักเรียนก็เข้าที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome นะครับทั้งในโทรศัพท์มือถือทั้งในแท็บเล็ตแล้วก็ ใน มือถือนะครับทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับเข้าที่ Google นะครับ Google หลังจากเข้า Google แล้วนะครับนักเรียนสังเกตทางด้านขวามือด้านบน นะครับขวามือด้านบนจะมีคำว่า Gmail นะครับแล้วก็จะมีจุด ต่างๆทั้งเก้าจุดนะครับก็จะมีผู้ให้บริการของ Google นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง YouTube นะครับ Google Map นะครับ Gmail Meet ในการประชุมนะครับการประชุมแล้วก็มีเรื่องของ Drive นะครับ Drive เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะจัดเก็บรูปภาพจัดเก็บข้อมูลไว้ใน Drive ได้เพราะว่าในการสมัคร Gmail ของนักเรียนเนี่ยมันจะลิงก์ไปที่ Drive ให้อยู่แล้วการ เก็บรูปภาพนะครับการสร้างงานเอกสารการสร้างสไลด์การสร้างหนังสือ Classroom ต่างๆนี่คือบริการของ Google เพียงแค่นักเรียนใช้ Gmail ของนักเรียนแค่ User เดียวก็สามารถใช้บริการเหล่านี้ได้นะครับ นักเรียนครับหากในโทรศัพท์นักเรียนไม่เจอนะครับเครื่องมือต่างๆที่อยู่ทางด้าน ขวามือบนพวกเรานักเรียนสามารถพิมพ์ในช่องค้นหาในช่อง Search Engine ช่องนี้นะครับพิมพ์ไปเลยครับคำว่า Gmail นะครับ G M A I L อ่าพิมพ์คำว่า Gmail เมื่อพิมพ์ไปแล้วนะครับทางด้าน Search Engine การบริการของ Google เนี่ยก็จะมี keyword ด้านล่างมาให้นักเรียนเห็นเลยว่ามีอะไรบ้าง เพียงแค่เราพิมพ์แค่ Google ไปอย่างเดียวเห็นไหมครับแต่ในที่นี้เราต้องการทำอะไรครับต้องการสมัคร Gmail ใช่ไหมนะครับเราก็คลิกเลยครับ Gmail สมัครนะครับ อ่าก็ขึ้นหน้าหน้าเว็บไซต์นี้ให้นะครับ อ่าจากนั้นเมื่อขึ้นหน้าโฮมเพจต่างๆนะครับโฮมเพจต่างๆเราจะเข้าสู่เว็บไซต์ของการสมัคร Gmail ในที่นี้เราก็ สร้างบัญชี Gmail ของคุณนะครับหรือจะสร้างบัญชี Gmail ตรงนี้ก็ได้นะครับ Gmail Support ได้หมดนะครับอ่าทีนี้เราเข้าลิงก์ที่สองแล้วกันนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้จะเป็นการสร้าง Google นะครับ Google Mail Gmail ที่เราจะเอาไปใช้กันนะครับ ก่อนอื่นเราพิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนก่อน นักเรียนไม่ต้องพิมพ์คำว่าเด็กชายหรือเด็กหญิงนะครับ คุณครูในที่นี้ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อและนามสกุลจริงเข้าไปนะครับ ของครูก็พิมพ์ชื่อพานุพงศ์นะครับ อันนี้ก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนไปนะครับ ไปตามกันเลยนะครับ พานุพงศ์จีราง นักเรียนก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนไปนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ พิมพ์แค่ชื่อนะครับ ไปนะครับ อพอเวลาเราพิมพ์ชื่อนามสกุลไปปุ๊บ ระบบมันก็จะให้ชื่ออัตโนมัติใช่ไหมครับ คราวนี้เราไม่เอาชื่ออัตโนมัติ ให้นักเรียนตั้งชื่ออีเมลของนักเรียนเองนะครับ นักเรียนที่นี้นะครับในการตั้งชื่อนะครับ ให้ผสม ทั้งตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขใช้ภาษาไทยไม่ได้นะครับ ใช้ภาษาไทยไม่ได้ แล้วก็จะต้องตั้งให้ได้ แปด ตัวนะครับ แปด ตัวขึ้นไปนะครับ นักเรียนลองอลองนึกดูว่านักเรียนจะใช้ชื่ออะไร อาจจะใช้ชื่อนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วต่อด้วยเลขที่ของนักเรียนก็ได้นะครับ ตัวเลขจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ของ user ของเรา จะอยู่หน้าอยู่กลางอยู่หลัง จะอยู่ส่วนไหนก็ได้ แต่ขอให้นักเรียนจำ user ของนักเรียนให้ได้เท่านั้นเองนะครับ ในที่นี้ให้นักเรียนพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ที่นักเรียนสามารถจำได้ แต่ให้ต่อท้ายด้วยเลขที่ของนักเรียนก็แล้วกันนะครับ คุณครูก็จะพิมพ์เป็นชื่อ ชื่อเล่นของคุณครูนะครับ ชื่อนามสกุลของครูนะครับ Teacher จีลังนะครับ เพราะว่าครูสร้างชื่อของ Teacher มาไปแล้วครับ มาลองเปลี่ยนนะครับ ครูก็จะสร้างว่า Teach อ่า Teacher จีลังนะครับ เปลี่ยนตัวหน้าหน่อยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะครับ นักเรียนใช้ user ที่นักเรียนคิดว่านักเรียนจะสามารถจำ user ชื่อ email address ของเราได้นะครับ ถ้านักเรียนพิมพ์ไปแล้วระบบมันไม่อนุญาต มันจะขึ้นตัวสีแดงตรง ตรงชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็ ก็ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นแบบครูนี้แล้วขึ้นเป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ย ก็คือสามารถที่จะใช้งานใน user นั้นได้นะครับ ในที่นี้ครูตั้งว่า teacher จีหลังอ่าน มี underscore หน่อย นะครับ teacher จีหลังนี่เนี่ยอาจจะเป็น student แล้วก็ตามด้วย นามสกุลของนักเรียนก็ได้นะครับ น่าจะเสร็จกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปพิมพ์รหัสผ่านนะครับ พิมพ์รหัสผ่าน อ่ะ เห็นไหมครับ เขาบอกว่าขออภัยอนุญาตให้ใช้เฉพาะ A ถึง Z ตัวเลขและเครื่องหมายจุดเท่านั้น แสดงว่าคุณครูใส่ underscore ไม่ได้นะครับ อ่า คุณครูก็จะลบ underscore ออกละกันนะครับ มันขึ้นสีแดงหมายถึงไม่ผ่านนะครับ นักเรียนต้องหาที่ผ่านให้ได้นะครับ อ่า อันนี้คือผ่านนะครับ ถ้าผ่านแล้วคุณครูขอให้นักเรียนจด user นี้นะครับ เต็มๆเลยนะครับ at gmail dot com ใส่สมุดไว้เลยนะครับ ใส่ไว้เลยนะครับ นักเรียนพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ว่านักเรียนใช้พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ กรอกให้ถูกนะครับ ตัวไหนที่ใช้พิมพ์ใหญ่ให้เขียนพิมพ์ใหญ่ ตัวไหนใช้พิมพ์เล็กให้เขียนพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับ กรอกรหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมีทั้ง ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนเดิมต้องใช้เหมือนกันนะครับ แต่นักเรียนอย่าตั้งชื่อตรงกับชื่อ Gmail นะครับ ต้องตั้งให้ไม่เหมือนกันนะครับ ในที่นี้อาจจะใช้ เบอร์โทรศัพท์ที่เราจำได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอย่าใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์อาจจะทำให้เกิดการแฮ็กข้อมูลได้นะครับ เพราะว่าในระบบบางระบบสามารถที่จะแฮ็กข้อมูลของนักเรียนไปได้นะครับ ดังนั้นให้ห่างจากเบอร์โทรศัพท์ไว้ ให้ตั้งทั้ง ตัวเลขแล้วก็ ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งอะไรก็ได้ที่จำได้ลองดูครับ นะครับ ลองตั้งดูนะครับ ทั้งรหัสผ่านแล้วก็การยืนยันตรงนี้ต้องเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อได้แล้วนักเรียนก็กดถัดไป แต่นักเรียนต้องจดก่อนนะครับ ว่ารหัสผ่านของนักเรียนคืออะไร เมื่อกดถัดไปแล้ว ถ้าไม่ผ่าน เดี๋ยวเราค่อยมาจดใหม่นะครับ จดไปก่อนรอบแรกนะครับ ถ้ากดถัดไปแล้วมันผ่านแสดงว่า user กับ password ของนักเรียนใช้ได้นะครับ อ่าในที่นี้หมายถึงใช้ได้นะครับ หน้าต่อไปหน้าที่สองเขาจะให้เรากำหนดหมายเลขโทรศัพท์มือถือ นักเรียนสังเกตดูว่าเขาวงเล็บคำว่าไม่บังคับ ดังนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเป็นการใช้บริการของการยืนยันตัวตนนะครับ เวลาคนอื่นมาใช้โทรศัพท์หรือส่งอะไรไปเนี่ยเขาก็จะส่งรหัสผ่านผ่าน inbox มาให้เราใส่อีกทีหนึ่ง เป็นการยืนยันตัวตนว่าเราใช้ Gmail นี้จริงหรือไม่ ฉะนั้นในที่นี้ไม่ต้องกำหนดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกำหนดอีเมลสำรองด้วยนะครับ สิ่งที่กำหนดต่อไปคือวันที่วันเดือนปีนักเรียนสามารถใส่ได้เลยนะครับ ในที่นี้ครูก็จะใส่วันเดือนปีนะครับ ขอให้เรียนโกงปีนิดนึงนะครับ ถ้าเราใช้ปีที่มัน มีอายุน้อยๆ บางทีเขาจะไม่ให้นะครับ บางทีเขาจะไม่ให้ ครูก็แก่ไปเลยนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ไปเลยนะครับ ใช้ปีน้อยๆนะครับ เผื่อไว้นะครับ เพศ อ่า ชายนะครับ อ่า เสร็จหรือยังครับ ถ้าเสร็จแล้วให้กดถัดไปเลยนะครับ หากนักเรียนดูคลิปวิดีโอและทำไม่ทันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะกดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ย้อนหลังนะครับ เพื่อรับชมแล้วก็ทำตามได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า พอกดถัดไปแล้วนะครับ เขาจะให้เรายืนยันนะ นักเรียนก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เขาจะถามว่าเรายินยอมไหมนะครับ นักเรียนก็อ่านก่อนนะครับ อ่านก่อนทุกครั้งที่มีการยินยอมอะไร ให้พวกเราอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ อ่านให้เข้าใจนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วเข้าใจแล้วนะครับ ให้กดยอมรับนะครับ ฉันยอมรับ อ่า แล้วคุณครูก็จะได้อีเมล นักเรียนก็จะได้อีเมลในชื่อของนักเรียนนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็จะได้อีเมลเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ ทำได้ไหมครับ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ นักเรียน ครับ แล้วก็ในการบริการนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพของเราด้วยนะครับ นักเรียนลองเปลี่ยนรูปภาพนะครับ อ่า ลองดูนะครับ จะขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นรูปภาพนักเรียนใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพได้นะ อ่า เพิ่มไฟล์ อัปโหลด อ่า อัปโหลด ในโทรศัพท์มือถือของนักเรียนนะครับ มีรูปไหนก็ สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพนั้นนะครับ เข้ามาใน Gmail ของนักเรียนได้นะครับ Gmail นี้นะครับ จะไม่มีการยืนยันผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ นักเรียนทุกคนสามารถที่จะสมัครได้ขออย่างเดียวครับ มีเน็ตเท่านั้นเองนะครับ มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ โอเค คุณครูได้รูปแล้วนะครับ บันทึก อ่า เขาบอกว่ารูปโปรไฟล์จะอัปเดตเร็วๆนี้อาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน จึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของบริการทั้งหมดของ Google ที่คุณใช้ เห็นไหมครับ การบริการนี้คือการบริการของ Google ซึ่งสามารถรับบริการได้หลายๆบริการเลยทีเดียวนะครับนักเรียนกดรับทราบนะครับ อ่า บางทีเขาจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ YouTube ใช้ Drive นะครับ ซึ่ง ในคลิปหน้านะครับ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของ หากนักเรียนลืมรหัสผ่านจะทำอย่างไรนะครับ อาทิตย์หน้าจะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ขอให้นักเรียนติดตามดูนะครับว่าคลิปหน้าในการเปลี่ยนรหัสผ่านจะเป็นอย่างไร คุณครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับในการสร้าง Gmail นะครับ อาทิตย์นี้และอาทิตย์ต่อๆไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่องของการใช้ Gmail ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ การส่งจดหมาย การแนบไฟล์ การอัปโหลดรูปภาพวิดีโอลง YouTube การใช้ MyMap การใช้บริการของ Google เกือบทั้งหมด ครูจะมาสอนนักเรียนในคลิปถัดๆไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปวิดีโอการสอนเรื่องของการสมัคร Gmail นะครับ ครูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราหลายๆคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับ นักเรียนสามารถกดคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับ เพื่อรับชมอีกหนึ่งครั้ง เป็นการเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้น ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปการสอนครั้งต่อไป สำหรับในคลิปหน้า ขอให้นักเรียนเข้ามาดูกันเยอะนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย